สำนักข่าวเวียดนาม นิวส์ ยี่สิบสี่ Hours เผยแพร่ความในใจของทหารเขมร โดยทหารรายนี้ระบุกับสำนักข่าวเวียดนาม นิวส์ ยี่สิบสี่ Hours ว่าผมเป็นทหารกัมพูชา ผมกำลังสู้รบบริเวณแนวหน้าชายแดนใกล้กับไทย ทุกวันที่ผ่านไปสำหรับผมไม่ได้วัดกันด้วยเวลา แต่คือการนับวินาทีแห่งการมีชีวิตรอด ทุกครั้งที่เรายิงตอบโต้ไทยด้วยปืนใหญ่และอาวุธหนัก ไม่นานหลังจากนั้น เครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยก็คำรามบนท้องฟ้า ทิ้งระเบิดเป็นชุดๆหลายครั้ง เรายังไม่ทันรู้ตัวหรือมองเห็นทิศทิศที่มา เครื่องบินก็โผล่มาแล้ว ระเบิดก็ตกลงมา เราไม่มีระบบต่อต้านอากาศยานที่ทันสมัย แม้แต่คลังเสบียงของเราก็อาจกลายเป็นจุดที่ถูกบดขยี้ในพริบตา นี่อย่าให้มาลีได้ยินนะ
อืม
มาลีเนี่ยบอกว่ามีระบบต่อต้านอากาศยานที่ทันสมัยจำได้ไหม
ค่ะ
เออ
สกัดได้
สกัดได้
อืม
ทหารคนนี้บอกกับสำนักข่าวเวียดนามเวียดนามนิวส์ ยี่สิบสี่ Hour ว่าผมเห็นเพื่อนร่วมรบเสียชีวิต เพียงเพราะหลบหนีไม่ทัน หลังโดน ยู เอ อี อาร์ ยู เอ วี ซึ่งน่าจะเป็นโดรน
ใช่ค่ะ ยู เอ วี น่าจะโดรนเนี่ยค่ะ
ของไทยตรวจจับและทิ้งระเบิดอย่างแม่นยำเป็นเม็ดๆแม่นยำด้วยเห็นไหม ยู เอ วี พวกนั้นบินเหนือท้องฟ้าเหมือนล่องลอยเล่น ส่วนพวกเราเหมือนเงามืดที่คอยหลบซ่อนอย่างสิ้นหวัง แย่ไปกว่านั้น เราแทบไม่สามารถติดต่อกันได้เลยทหารคนนี้บอกกับสำนักข่าวของเวียดนามว่าเหมือนว่าไทยใช้อุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์รบกวนสัญญาณทำให้การสื่อสารของพวกเราทุกอย่างขาดสะบั้นเขาบอกกับสำนักข่าวเวียดนามว่าผมเคยมีหัวใจที่กล้าหาญต่อสู้เพื่อชาติเพื่อพรมแดนแต่วันนี้ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคำรามของ เอฟ สิบหก หรือเสียงหึ่งของโดรน ยู เอ วี ผมได้แค่หวังว่าจะมีชีวิตรอดไปอีกวันข่าวนี้เขมรนี่ทางผู้นำกองทัพอย่าให้ฮุนเซนได้ยินเลยนะ
อืม
นี่เขาใช้คำนี้เลยผมแค่หวังว่าจะมีชีวิตรอดไปอีกวันผมไม่อยากสู้ต่ออีกแล้วสงครามนี้ไม่เท่าเทียมและโหดร้ายเกินไปเราแพ้ไทยทุกด้านเทคโนโลยีอาวุธและการจัดระบบผมได้แต่หวังว่าจะมีคำสั่งหยุดยิงไม่ใช่เพราะว่าผมกลัวตายแต่เพราะไม่อยากเห็นเพื่อนผมล้มลงในสงครามที่เราไม่มีทางชนะถ้ามันดำเนินต่อไปผมกลัวว่าจะไม่มีใครเหลือให้สู้แล้ว อันนี้เนี่ยไม่ใช่เราสำนักข่าวเวียดนามน้องไบรท์
ที่เขาได้ไปสัมภาษณ์ทหารกัมพูชาหนึ่งคน
นั่นก็แปลว่ามุมหนึ่งขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชา
ไม่สู้ดีค่ะ
อันนี้คงจะสะท้อนออกมาท่านผู้ชมแต่ทั้งหลายทั้งปวงผมก็นึกถึงข้อความวันก่อนน่ะที่มีการโพสต์ว่าฮุนเซนคิดฮุนมาเนตทำได้สั่งการสองคนนี้ต้องรู้เป็นการทำสงครามที่ไม่มีทางชนะด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยอะไรต่างๆแต่ก็ยังให้ทหารของตัวเองเอาชีวิตลงมาสูญเสียอาจจำได้ไหมโพสต์ของใครอ่ะนึกออกใช่ไหมอ่าโพสต์ที่เกี่ยวกับทหารกัมพูชาเมื่อวานนี้เดี๋ยวที่นำเสนอไปอ่ะมันก็เป็นภาพสะท้อนนะ